สวัสดีครับ อธิวัฒน์กระถางปูนก็จะพามาทำกระถาง ที่มีขนาดกลาง พร้อมกับการโชว์ลวดลายไม้ สำหรับตัวกระถางก็จะมีความสูงอยู่ที่ 18 เซนและปากกว้างของกระถางก็จะอยู่ 32.5 เซน อันดับแรกก็จะทำตัวร่องของตัว ขากระถางหรือตัวระบายน้ำ เราก็จะตัดฟองน้ำอยู่ที่ 2 เซนเพื่อที่จะ นำมาทำเป็น รูระบายน้ำของตัวกระถางเนื่องจาก ตัวกระถางเราไม่มีขาเราจึงจำเป็นต้องใช้รู ในการระบาย น้ำออก ในการทำกระถางครั้งนี้ก็ยังติดใจในลวดลายของเนื้อไม้ หรือเศษไม้อัด ที่ได้มาจากตู้เก่าก็มีจำนวนเยอะ ก็เลยสรรหาที่จะดัดแปลงมาทำ ว่าจะทำในรูปแบบไหนได้มั่ง เพื่อที่จะ มีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมกัน และการผสมส่วนผสมแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันของตัวกระถาง ก็อยากให้ท่านได้ติดตามดูใน รายละเอียดในคลิป เนื่องจากการผสมปูนซีเมนต์อาจจะมีอัตราส่วนที่ไม่เท่ากัน ของ การทำ กระถางแต่ละตัว เมื่อเราติดเทปกาว สองหน้าติดกับโฟมเสร็จวางโฟมเสร็จเราก็จะวางตำแหน่งของ ความหนาของปูนซีเมนต์ก็จะมีความหนาขึ้นมาอยู่ที่1 เซนจากโฟม หลังจากนั้นก็จะผสมส่วนผสมทรายหยาบ อยู่ที่ ในอัตรา2ส่วนแล้วก็ปูนซีเมนต์1ส่วน เนื่องจาก ถ้าเป็นมาตรฐานของการผสมปูนซีเมนต์ทั่วไปก็จะ อยู่ที่2ส่วนต่อ1ในการฉาบ หรือการก่อ ก็จะนำมาดัดแปลงใช้ในการทำกระถางเพื่อจะให้กระถางมีความแข็งแรง และจากนั้นเราก็จะทาน้ำมันให้ทั่วแบบพลาสติก เนื่องจากเราไม่ทาก่อนเพราะเราติดเทปกาวลงไปเดี๋ยวจะไม่ติดกับตัวแบบพลาสติก เราค่อยมาทาทีหลัง หลังจากที่ทาเสร็จเราก็จะนำปูนมาลง แล้วก็อัดให้เต็ม ในส่วนที่เรากำหนดไว้ เนื่องจากเราไม่ได้ผสมปูนมีความเหลว เราก็เลยไม่จำเป็นต้องเท เราต้องนำปูนซีเมนต์มาอัด ขึ้นรูป ถ้าเราผสมให้เหลวก็จะมีน้ำเยอะก็เป็นอุปสรรคในการทำงานในขั้นตอนต่อไปต้องทิ้งเวลาใน การทำ จะทำให้เสียเวลาในงานปั้น ก็จะแตกต่างกับการหล่อแบบก็สามารถที่จะผสมเหลวแล้วก็เทลงไปพรุ่งนี้เช้าเราก็มาแกะแบบออก ได้เลย หลังจากปูนซีเมนต์เราเหลือเราก็สามารถที่จะนำมาผสมต่อแล้วก็เพิ่มส่วนผสมของปูนซีเมนต์แล้วก็ทรายลงไป ในส่วนนี้ผมจะเน้นหนักใน ปูนซีเมนต์ ใน2ส่วนแล้วก็ทราย1ส่วน เนื่องจากเราจะผสมขี้เลื่อย3ส่วน แล้วก็จะเพิ่มขี้เลื่อยอีก ในครั้งสุดท้ายเป็นอีก1ส่วนเป็น4ส่วน เพื่อที่จะให้ปูนซีเมนต์มีการยึดติดกับตัว ขี้เลื่อยไม้อัด ได้ดี ถ้าเราผสมไปถ้ามีความเหลวมากเราก็สามารถที่จะเพิ่มส่วน ประกอบ ปูนหรือทราย ไม่งั้นก็เพิ่มขี้เลื่อยได้เมื่อเราดูในอัตราส่วนที่มีความเข้ม ดูของสีปูนถ้าปูนมีความเข้มหรือดำ เราก็สามารถที่จะเติมส่วนผสมอย่างอื่นได้แทน สำหรับในการเติมสีเราก็สามารถที่จะเติมได้ จำนวนมากเพื่อที่จะ ให้เนื้อปูนซีเมนต์มีความเข้มหรือความดำ แล้วก็จะเกิดจุดเด่นของสีของเนื้อไม้เวลาเราเจียออก ในการขึ้นรูปเราก็จะปั้นให้แบนแล้วก็กำหนดความหนาอยู่ที่ประมาณ1เซน เกือบ2เซน เนื่องจากเราจะไม่ขึ้นรูปให้หนาทีเดียวเผื่อปูนซีเมนต์เราเหลือเราก็จะมาฉาบให้มีความแข็งแรงและเพิ่มความหนาในภายหลังได้ง่าย ถ้าเราขึ้นในครั้งเดียวมีความหนาและปูนซีเมนต์เราเหลือเราก็จะ ไม่สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์นั้นกลับมา ใช้ได้อีกก็จะต้องทิ้ง ก็จะเป็นการสิ้นเปลือง สำหรับการขึ้นรูปในแต่ละชั้นก็จะให้ขึ้นรูปทีละชั้น อย่ารีบร้อนขึ้นทีเดียวเนื่องจากปูนซีเมนต์ ถ้ามีแรงกด หรือบีบอัด ตลอดเวลาก็จะเกิดความนิ่ม และตัว ที่เราขึ้นรูปขึ้นไปก็จะไหลลงสู่ข้างล่าง ก็จะทำให้การตกแต่ง ของเราได้ยากขึ้น เมื่อเราขึ้นรูปเสร็จเราก็จะนำฟองน้ำมาซับหรือดูดน้ำออก พร้อมกับ จะใช้ปูนซีเมนต์ผง มาอัด เพื่อที่จะให้เนื้อปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นรูปมีการแข็งตัว หรืออยู่รูปทรงที่เราขึ้น เพราะเราต้องการที่จะทำในขั้นตอนต่อไปคือปากขอบกระถาง เราจึงจำเป็นต้อง นำปูนซีเมนต์ผงมาอัดเพื่อที่จะ ให้ปูนซีเมนต์ผงดูดน้ำออกและให้ตัว ที่เราขึ้นรูปมีความแข็งแรง สำหรับปูนซีเมนต์ที่เรา นำมาอัดเราก็สามารถที่จะใช้ฝ่ามือลูบ ให้เรียบแล้วก็เพิ่มความหนา ของชั้นปูนซีเมนต์ได้ ไปในตัว แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับกระถาง แล้วก็ปูนซีเมนต์ ก็จะผสม ในอัตราส่วน1:1แล้วก็จะเพิ่มสีแดงเป็นสีแตกต่างของการทำขอบปากกระถางอีกครั้ง เนื่องจาก อยากให้มีความแตกต่างของ ตัว ชั้นสีของตัวกระถางให้มีความเด่น ที่ต่างกัน ทรายผมก็จะใช้ทรายหยาบเพื่อที่จะดึง เอาตัวของ เม็ดหินเม็ดทรายออกมาโชว์ ของตัวปากขอบกระถางอีกทีหนึ่ง แล้วก็การเพิ่ม ถ้า เราผสมในครั้งแรกมีความ เหลว เราก็สามารถที่จะเพิ่ม เนื้อปูนซีเมนต์แล้วก็ทรายเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้เหลว เนื่องจากเราปั้นขึ้นรูปเราจะต้องการให้ปั้นพอปั้นได้ ถ้าปูนเหลวแล้วเราจะทำไม่ได้ปูนซีเมนต์ก็จะไหลลงมา ตลอด ก็จะทำให้การปั้นขึ้นรูปได้ยาก จึงจำเป็นต้องใช้ ปูนซีเมนต์ที่มีความเหนียว และข้น ในการขึ้นขอบเราก็จะใช้ฝ่ามือประกบ ด้านหนึ่งแล้วก็ใช้นิ้วกด และกำหนดความหนา ให้เสร็จในครั้งนี้ครั้งเดียว เนื่องจาก การตกแต่งเราจะได้ไม่เสียเวลาและปูนซีเมนต์ที่เหลือล้นออกมาข้างในเราก็สามารถที่จะปาดลงไปเพื่อที่จะฉาบ ตัวกระถาง หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้ปูนซีเมนต์มีการเซตตัว หรือมีการแข็งตัวของปูนซีเมนต์ก่อน ค่อยมาทำการตกแต่ง ส่วนปูนซีเมนต์ที่ล้นขึ้นไปบนขอบมากเราก็จะ นำอุปกรณ์มาตัด ให้เสมอกับขอบปากพลาสติก เพื่อที่จะทำการตกแต่งได้ง่ายขึ้น สำหรับในการแต่งปากขอบกระถางเราก็จะใช้ฝ่ามือหรืออุ้มมือ ในการรีดเบาๆ เพื่อที่จะ ไม่ให้เนื้อปูนซีเมนต์ไหลตัวลงไปมาก แล้วก็ ใช้ฝ่ามือด้านในประคองอีกครั้งหนึ่ง การทำงานเราก็จะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปูนซีเมนต์ก็จะมีความเรียบเนียน เสมอกัน จากนั้นก็จะนำปูนที่เหลือนำมาฉาบด้านใน ผมถึงบอกว่าครั้งแรกเราไม่ควรทำให้มีความหนามาก เนื่องจาก จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักของตัวกระถาง เพราะกระถาง ที่เราทำในส่วนผสมของ ปูนที่เราทำมาก็จะมีความแข็งแรงของตัวกระถางอยู่แล้ว ถ้าเราไปเพิ่ม น้ำหนัก มากการยกการเคลื่อนย้ายเราก็จะลำบาก มันก็จะมีน้ำหนักมากในการยก เพื่อที่จะลดน้ำหนักแล้วก็ การเคลื่อนย้ายก็จะได้ง่ายขึ้น เมื่อเราตกแต่งหรือรีดปากขอบกระถาง ถ้าเกิดตรงไหนไม่เรียบเสมอเราก็สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์ มาอัดเพิ่ม แล้วก็บีบ รัดให้ได้ขนาดที่เราต้องการ พยายามควบคุมในส่วนความหนาของ ขอบปากกระถาง ให้มีความเสมอกันหรือเฉลี่ยเท่าๆกัน เพื่อจะดูได้มีความสวยงามของตัวกระถาง เวลาเราทำเสร็จ สำหรับปูนซีเมนต์ที่ผมใช้ผมก็จะใช้ปูนปอร์ตแลนด์เป็นปูน TPI แดง ซึ่งจะเหมาะกับงานการปั้น หรือการทำกระถาง เนื่องจากปูนเขาจะมีโครงสร้างความแข็งแรงและก็แห้งเร็ว จะต่างกับ TPI เขียว TPI เขียวจะก่อฉาบ จะมีความแห้งช้า ในการตกแต่งเราก็จะใช้เวลา นานกว่าปูนซีเมนต์แดง การนำฟองน้ำมาปาดหรือ ปั่นตัวหน้าปูนซีเมนต์เราก็จะกลับหน้าบ่อยๆ เอาด้านที่สะอาดในการเช็ด ด้านไหนที่มีเศษปูนแล้ว ก็อย่าเอา มาเช็ด เนื่องจากปูนซีเมนต์จะไม่ดูดออก เม็ดหินเม็ดทรายก็จะไม่โผล่ให้เราเห็น จากนั้นก็จะนำแปรงมาปัด ในเศษ ทรายเศษหินที่ว่า เราใช้ฟองน้ำปั่นแล้ว ก็จะติด เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้ปูนซีเมนต์แห้ง1วัน เพื่อที่จะทำการแกะแบบ หลังจากปูนซีเมนต์แห้ง1วันเราก็จะมาทำการแกะแบบ ในการแกะแบบครั้งนี้ผมก็จะใช้ไดร์เป่าลมร้อนในการแกะแบบ ก็จะทำให้การแกะแบบได้ง่าย เนื่องจากเราไม่ต้องมาเสียเวลาในการต้มน้ำร้อน เพราะบางทีน้ำร้อนอาจจะใช้ปริมาณเยอะ สำหรับไดร์เป่าลมร้อนก็อยู่ราคา700บาท หรืออาจจะของจีนแดงอาจจะถูกลงมา300หรือ400ก็มีขาย ในตามออนไลน์ทั่วไป ก็เหมาะที่จะ นำมา แกะแบบเกี่ยวกับแบบพลาสติก ก็จะทำได้ง่าย เมื่อแกะแบบออกมาเสร็จเราก็จะ แกะฟองน้ำออก เพื่อที่จะทำการตกแต่ง อีกทีหนึ่ง ในตัวลวดลาย เมื่อนำแบบพลาสติกออก ก็จะ ดูไม่มีความสวยงามเราก็จะมาตกแต่งอีกทีหนึ่ง ด้วยกระดาษทราย แต่ปูนซีเมนต์มีการแข็งตัวมาก การที่จะนำกระดาษทรายเก่ามาขัด ก็จะดึงลวดลายของเนื้อไม้ออกได้ยาก ผมจึงจำเป็นต้องใช้หินเจียในการเจียเพื่อที่จะเอา ลวดลายไม้ออกมาให้มีความเด่นของตัวกระถางให้มากขึ้น สำหรับแผ่นหินเจียก็จะเป็นแผ่นตัดกระเบื้อง หรือเป็นแผ่นเหล็ก ในการนำมาเจีย ตัดเอาเศษหน้าปูนออกแล้วก็แต่งให้หน้าปูนมีความเรียบเสมอกัน สำหรับการเจียเราก็จะวางแผ่นให้ หน้าแผ่นหินเจียเบาๆอย่าไปกดแรงเนื่องจาก ตัวแผ่นหินเจียจะไปกัดเอาเนื้อปูนเป็นร่องมากจะทำให้ดูไม่มีความ เรียบของเนื้อปูน เราพยายามแตะเบาๆ แผ่นหินเจียก็จะกัดเอาหน้าปูนแล้วโชว์ลวดลายไม้ให้เราเห็นอย่างชัดเจน พร้อมกับนำกระดาษทรายมาขัดอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากแผ่นหินเจียที่เรากดก็จะเป็นร่อง หรือเป็นรอย ให้เราเห็นเราก็จะนำกระดาษทรายมาแต่ง สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทำหรืออยากจะสอบถามเข้ามา ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับผมก็จะตอบให้อย่างละเอียด เผื่อท่านใดที่จะนำไปประกอบอาชีพ หรือไปสร้างรายได้เสริม ก็สามารถที่จะทำได้ โดย ไม่มีการติดขัด ในส่วนผสมหรือการวางรูปแบบของตัวกระถาง ก็ขึ้นอยู่กับแบบพลาสติกที่เรามี สำหรับงานปูนซีเมนต์ก็ต้องขึ้นอยู่กับแบบ เพราะเราจะปั้นขึ้นรูปเองเลย ไม่ได้ เนื่องจากตัวปูนซีเมนต์ มีการอ่อนตัว เมื่อเราบีบหรือจับบ่อยๆก็ต้องอาศัยแบบ พลาสติกหรือรูปแบบ อย่างอื่นที่จะมาทำ เมื่อเราขัดหน้าปูนซีเมนต์เสร็จเราก็จะทำการเคลือบเงา โดยการใช้สี TOA 100 ในการเคลือบเงา ก็จะมีส่วนผสมของทินเนอร์ แต่สีที่เรานำมาทาเราไม่ต้องผสมทินเนอร์เข้าไป เนื่องจากเขาจะผสมเสร็จในตัว เวลาสีแห้งก็จะเป็นฟิล์มเกาะติดกับตัวกระถาง แล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อกระถาง ทำให้ตัวกระถางมีความโดดเด่น เวลาเราทาเคลือบเข้าไป ก็จะมีความสวยงาม สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากได้ลวดไม้เยอะๆ เราก็สามารถที่จะปาดหินเจียไปอีกรอบ เพื่อที่จะดึงเอาหน้าไม้หรือลวดลายไม้ขึ้นมา เพื่อที่จะลบตัวปูนซีเมนต์ที่ยังเกาะกับผิวของไม้อัดอยู่ เราก็สามารถที่จะเจียได้หลายๆรอบ และการเคลือบเงาที่ดีก็สามารถที่จะเคลือบเงาได้หลายรอบ ยิ่งการเคลือบเงา2รอบขึ้นไปก็ยิ่งดี ความเด่นชัดของตัวกระถางหรือลวดลายไม้กับสีปูนซีเมนต์ที่เราได้ผสมสีเข้าไปก็จะมีความเด่นมากขึ้น ก็จะทำให้มีความสวยงาม ก็สามารถที่จะทำขายได้หรือทำใช้เอง ก็สามารถที่จะนำมาโชว์ลวดลายให้มีความเด่นขึ้นกับบ้านเราสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาในการทำคลิปใหม่ๆหรืออุปกรณ์วัสดุที่จะนำมาทำหรือส่วนผสมของปูนซีเมนต์พร้อมกับสีในการทาและการเคลือบเงา มาให้ท่านได้รับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาสอบถาม เกี่ยวกับการทำบ้านหรือทำกระถางก็ดี ผมก็พยายามตอบให้เร็วที่สุด แล้วก็หาข้อมูลหรือรายละเอียด และการทำด้วยตัวเองมาตอบคำถามเพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจและสามารถที่จะทำได้ โดยไม่ต้องมาเสียเวลาในการคิดค้น หรือการหาสูตรต่างๆที่จะต้องมาทำกระถางสำหรับผมก็ต้องคิดค้นหาทั้งสูตรทั้งอุปกรณ์ทั้งส่วนวัสดุที่จะต้องทำให้ท่านดูสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ